สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 29 ตุลาคม 2021 กันนะครับ เมื่อวานนี้เตือนเอาไว้แล้วนะครับสำหรับยูโรกับตลาดสหรัฐเนี่ยว่ามีข่าวสำคัญ 3 ข่าวเป็นตัวแดงนะครับ ก็คือตั้งแต่ 6:45 ไปจนถึงทุ่มครึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุ่มครึ่งนะครับ เรามี Advanced GDP ตัวเลขของสหรัฐด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลาที่ข่าวสำคัญออกแบบนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องระมัดระวังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจ ว่าตัวเลขมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันออกมาเนี่ยเราไม่ทันมันแน่นอน กว่าเราจะเห็นกว่าเราจะวิเคราะห์นะครับ แต่ตัวเลขออกมาเนี่ยค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ คาดการณ์ว่า GDP จะโตขึ้น 2.6 แต่ไม่ใช่ ตัวเลขจริงคือ 2 นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟเฟกต์กับตลาดสหรัฐค่อนข้างแน่นะครับ เราไปดูยูโรกันว่ามันส่งผลยังไงนะครับนะครับ นี่คือยูโร เมื่อวานนี้ก็บอกเอาไว้นะครับว่า scenario ที่ 3 ถ้ามันจะเกิดขึ้น ก็คือการ break out ออกจาก balancing นี้นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็คุยกันไว้ด้วยว่า ข่าวออกเนี่ยเราไม่รู้ว่าตกลงมันจะเบรกฝั่งไหนนะครับ ถ้ามันไม่เบรกบน มันก็เบรกด้านล่าง 2 อย่าง ถ้าเบรกด้านล่างลงไปใต้ balancing area มันก็ไปนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเบรกด้านบน มันก็ไป เช่นเดียวกัน สมมุติว่าเราไม่ดูข่าวนะครับ เราเลยเห็นแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็น ตลาด break down ลงมา จากนั้นลงมาโฮอยู่ที่นี่ แล้ว balancing อยู่ที่นี่ 3 วันนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าตลาดนั้น break down มันก็จะทำให้ balancing ที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ เคยบอกไปแล้ว ตรงนี้กลายเป็น fail breakout จากนั้นมันจะ expand range ลงไปสู่ขอบล่างของ balancing area นี้ครับแต่ในทางตรงข้าม ถ้าหากมัน break out ก็จะเท่ากับการ break down ออกจาก balancing 5 วันนี้กลายเป็น fail breakdown เพราะฉะนั้น target ก็คือขอบบนของ balancing area นะครับ แล้ว fail breakdown pattern มีสิทธิ์สูงด้วยที่ตลาดนั้นจะ break ออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือ break ขึ้นไปเหนือ balancing 4 วันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ pattern ของตลาด อันนี้ไม่ใช่ chart pattern นะครับ สิ่งที่ผมบอกเป็น pattern ของตลาด เราไม่จำเป็นต้องเห็นข่าวก็ได้ สิ่งที่เราจำเป็นต้องเห็นก็คือ market behavior นะครับ พอเราเห็นแล้วว่าตลาดนั้นพุ่งขึ้นแล้วเบรกขึ้นมาใน balancing area นี้ เพราะฉะนั้นจะ effect กับ balancing area นี้ทันทีทำให้กลายเป็น fail breakdown target อยู่ที่ไหน ที่น้อยที่สุดก็คือที่ขอบบนของ balancing area แล้วก็มีโอกาสด้วยที่จะเบรกขึ้นไปเหนือขอบบนของ balancing area นี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ pattern ของตลาด ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ ถ้าเราไปดูชาร์ต 30 นาทีเท่ากับว่า เราสามารถ combine ตรงนี้กลายเป็น balancing ใหญ่นะครับ เราเห็นตอนนี้ราคาเบรกออกจาก balancing นี้ ซึ่ง balancing รวมกันมาแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 วัน ตอนนี้มันเบรกขึ้นไปนะครับ แต่ก็อย่างที่เคยบอกหลายครั้ง จังหวะแรกที่เบรก เราจะถือว่าเป็นเพียงแค่ความพยายามเท่านั้น ยังไม่ได้เบรกจริงนะครับ จะเบรกจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับมันเบรกแล้วมันโฮไหมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ pre market support จะเป็น area ที่สำคัญ หรืออย่างมากที่สุดอนุญาตให้ pullback กลับมาได้แค่ initial support เท่านั้น การ break out รอบนี้ถึงจะยังเป็นจริงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับยูโรเนี่ย short term แน่นอนว่าเป็น bullish แต่ว่า intermediate time frame เป็นเพียงแค่ neutral bullish เท่านั้น ในขณะที่ larger time frame ยังน่าสนใจอยู่ เพราะยังไม่ได้ bullish นะครับ เราอาจจะปรับจาก bearish กลายมาเป็น neutral bearish เท่านั้น จะเห็นได้ว่าตลาดนั้นยังไม่ได้ pull back กลับขึ้นไปถึง 50%ของสวิงย่อยนี้ด้วยซ้ำนะครับ เราจริงๆ เรามีสวิงหลักคือนี้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นเรามีสวิงย่อยที่ 1 2 3 4 เป็นแค่ 1 ส่วนของสวิงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น larger time frame เรายังไม่ได้ bullish หรือยังไม่ได้ดู neutral ด้วยซ้ำเรายังเป็น neutral bearish อยู่ เพราะฉะนั้นการบ้านของ buyer นะครับจำเป็นต้อง hold area breakout ก็คือที่ initial support และ pre-market support ให้ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนกันนี่แหละนะครับ ถ้าลงมาใต้ initial support ก็จะกลายเป็น fail breakout pattern นะครับ จากนั้นตลาดก็จะ expand ไว้ลงสู่ downside โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ไปดู scenario กันที่ชาร์ต 15 นาที scenario ที่ 1 การ break out สมบูรณ์นะครับสำเร็จ ซึ่งอย่างที่บอกก่อนหน้านี้อนุญาตให้ pullback ได้อย่างมากที่สุด ก็คือที่ initial support เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ scenario ที่ 2 balancing นะครับ เพราะจะเป็นเรื่องปกติมากหลังจากที่เราเห็น directional move 1 วัน การที่ตลาดนั้นพัก หรือว่า balancing เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่คือ scenario ที่ 2 ในขณะที่ scenario ที่ 3 ให้ไว้ด้วย เพราะมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเมื่อไหร่ larger time frame ค่อนข้างที่จะ bearish การ break out นะครับใน time frame ที่ต่ำกว่า มีสิทธิ์ที่จะ fail นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มหลุด ลงมาใต้ initial support ของวันนี้มีสิทธิ์สูงมากที่จะกลายเป็น fail breakout pattern จากจุดนั้นก็จะ reverse กลับลงด้านล่าง ซึ่งน่าจะลงมาได้นะครับถึง support zone 16144 ถึง 16232 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรต้องดูแล้วนะครับว่าจะสามารถ hold อยู่เหนือ area breakout ได้หรือไม่ เราไปดูpound dollar ต่อนะครับplay out ออกมาตาม scenario ที่ 1 นั่นก็คือตลาดยังติดอยู่ใน balancing นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้ตลาดนั้นเทรดอยู่ที่ good trade location ในการ buy นั่นก็คือที่ขอบล่างของ balancing area นะครับพอมี balancing area เมื่อวานนี้ตลาดนั้นเทรดอยู่แถวๆนี้อยู่ที่ขอบล่างของ balancing area ครับดูชาร์ต5นาทีนะครับปรากฏว่าพอราคานั้น break initial resistance zone ก็อย่างที่บอก expand range ขึ้นสู่ upside ขึ้นไป test resistance zone ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ pound dollar ตราบใดที่ยังติดอยู่ในนี้นะครับใน balancing เดิมเนี่ย short term bias เป็น neutral นะครับ ในขณะที่ intermediate bias เป็น neutral bullish เพราะต้องไม่ลืมสำหรับ pound dollar เรามาจาก fail breakdown pattern จาก balancing ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น fail breakdown pattern ยัง effect อยู่ นั่นแปลว่าก็มีสิทธิ์สูงนะครับ ในอนาคตอันใกล้ที่pound dollar นั้นจะ break out ออกจาก balancing นี้ขึ้นด้านบน ขึ้นอยู่กับว่าจะเบรกเมื่อไหร่ ซึ่งเราไม่มีทางรู้นะครับว่าเบรกเมื่อไหร่ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์โอกาสที่จะเบรกจึงมีน้อยลงนะครับ เพราะว่าปกติวันศุกร์นั้นตลาดมักจะ balancing หรือว่าเป็น two side market นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปดู scenario กันที่ชาร์ต15 นาที Scenario ที่ 1 Balancing ต่อไปนะครับ เป็นวันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นวันที่ 9 นะครับ ในขณะที่ scenario ที่ 2นะครับ เราเผื่อเอาไว้ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเราเห็นตลาดนั้น directional move มีจุด launching point เริ่มต้นจาก HVN นะครับ มันก็จะมีสิทธิ์สูงขึ้นในการที่ตลาดนั้นจะเบรกออกจาก balancing area 7-8 วันตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเบรกได้จริงก็จะ expand range ขึ้นไปได้ค่อนข้างดี เนื่องจากว่าเรา balancing มาหลายวัน ยิ่ง balancing นานเท่าไหร่ เวลามันเบรกออกจาก balancing มันก็ยิ่ง expand range มากเท่านั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือพาวดอลลาร์ไปดูทองคำไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่บอกไว้แล้ว ก็คือมีสิทธิ์สูงมากที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ตรงนี้ ยังไม่ไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการเทรดตอนที่ตลาด balancing บอกเอาไว้แล้ว ตรงกลางอย่าไปยุ่งนะครับ รอให้ราคานั้นขึ้นไปถึงขอบบน short รอให้ราคานั้นลงมาถึงขอบล่าง buy นะครับ มีแค่นั้น simple เมื่อไหร่ที่มันเบรกออกจาก balancing นี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกับยูโร ก็คือถ้าลงก็ expand range ลงสู่ด้านล่าง ถ้าขึ้นก็ expand range ขึ้นสู่ด้านบนนะครับ ง่ายๆแค่นั้นสำหรับทองคำตอนนี้ก็น่าจะยัง balancing อยู่ต่อไปนะครับ ไปดู Bitcoin เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งนี้เราคาดการณ์เอาไว้แล้ว ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็ยังคง balancing อยู่ในกรอบนี้ แล้วก็น่าจะยัง balancing อยู่ในนี้แหละต่อไปนะครับตราบใดที่ยัง balancing อยู่ในกรอบนี้ strategy ก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนกับทองคำเป๊ะนะครับ ด้านบนคือ good trade location ในการ sell ด้านล่างคือ good trade location ในการ buy นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ นี่คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ